สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านแก้วเจริญยนต์แทรกเตอร์นะครับ วันนี้ผมพาไปชม เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ แจ้งราคาคร่าวๆ นะครับ แล้วก็ตอนนี้รถกำลังเข้านะครับ มี สี่สิบ ห้าสิบ เข้ามาเพียบเลย สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ มากกว่า สามสิบ คันนะครับกำลังทยอยเข้ามา นี่กำลังขนทยอยเข้ามาเลย ใครหา สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ ราคาเบาๆ นี่เป็น เก้าสิบห้า นะครับ เพิ่งเช็ดระบบต่างๆเสร็จนะครับ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ด้านหน้าพันหลัง เก็บสีเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับ เช็คซีลทั้งหมดเลยนะครับ ให้อ่าไม่ว่าจะเป็นซีลล้อหลังนะครับ ซ้ายขวา ซีลเพลาตั้งนะครับ ซีลล้อหน้าซ้ายขวานะครับ แล้วก็เช็คระบบไฟต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สวยๆเลย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ด้านหน้าพานหลังนะครับ สภาพที่สวยเงาเงา นี่เลย นี่รถเข้าออกทุกวันนะครับ มีรถเข้าออกเข้ามาทุกวัน สามารถเข้ามาชมรถได้ทุกวันเลยนะครับ ร้านเปิดทุกวันเลย หลังทยอยเข้านะครับ นี่เครื่องสีเดิมๆนะครับสำหรับ เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวคลิปรีวิวผมจะมารีวิวให้ชมนะครับ ตอนนี้ขอเอารถเข้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้รถเข้าเพียบเลย ยี่สิบสามสิบ คันนะครับ รถนี้จะมี สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรีวิวต่างๆให้ชมนะครับ